กลับมากันต่อนะคะ คอมเมนต์หน้าเมาส์ค่ะ
คุณแม่ฝากหน่อยเร็วเชิญชวนผู้สินค้า
090-089-9995 ค่ะ
เอาเร็วรีบมาได้แล้วนะฮะเราอยาก tie-in เราอยาก
ค่ะ
tie-in นะฮะเอาเราไปดูดีกว่าคลิปเมื่อวานนี้พลอยลั่นเลยสั่งจุดๆแหกตาดูประเทศอื่นบ้างเรื่องวัคซีนไงเอามาเปรียบเทียบกันใช่ไหมมีหลายวัคซีนกันเลยทีเดียวอ่ะไปดูคุณแคทแคทบอกว่าต่อให้นายกบริหารดีแต่คนไทย
ค่ะ ค่ะ
ในสังคมทำตัวแย่ประเทศก็ไม่ดีหรอก อ่ะไม่พูดต่อเหรอนึกว่าจะพูดอะไร
มันก็เป็นมุมของคุณแคทไงมันก็ถูกเพราะว่าเมื่อวานคุยกับพี่คนหนึ่งเป็นนักข่าวอาวุโส
อ๋ออ่ะ คุณจีรวัตร ว่า
บางคนกลับบ้านไปก็ไม่ได้ป้องกันคุณผู้ชมเอาโรคเอาเลิกไปติดพ่อแม่ตัวเอง ก็เรื่องจริงนั่นแหละอ่ะต่อค่ะ
คุณจีรวัตรครับบอกว่าน่าจะตายภายใน120วันนี้แหละพี่เต๋าที่จะเปิดประเทศกันนะฮะ
เออ
อ้าวเฉยนะฮะ
ไม่ใช่เพราะว่ามันลำบากกันไปหมดแล้วไง
เมื่อวานยังพูดนี่อยู่เลย อ้าวคุณสโนโนช็อปบอกว่านี่เลยมันต้องเปิดแล้วน้องโอมถ้ากลัวตายเพราะโรคกลัวอดตายก่อนสงสารร้านสงสารนักท่องเที่ยวอะไรที่ท่องเที่ยวเนี่ยแหละอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เปิดก็ดีนะครับแต่ก็ยังกลัวโรคอยู่นะฮะ
อืม
คุณนะครับคนทวัฒน์บอกว่าทำไมเป็นเพลงกระเทยหมดเลยล่ะ แหม
เห็นไหมล่ะ
ผู้ชายก็ฟัง
ไม่มีไม่มีไม่มี
เวนนี่ฮูสตันมาลายคาลี
ไม่จริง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  มึงอย่ามาเถียงว่าผู้ชายจะฟัง
เซรีนดีออน
ผู้ชายไม่ฟังเซลินดิออนผู้ชายไม่ฟังวิทนีย์ฮูสตัน กระเทยครับมัน เป็น
My Have You Got Every Night ทำไมนะ My Have You Got On นะไททานิกอะ
ร้องโดยเซลินดิออนเนี่ยเขาบอกเลยเพลงของเซลินดิออนเนี่ยมันเป็นเพลงของกระเทยเพลงวิทนีย์ฮูสตันมันคือของกระเทยมาลายแครี่มันเป็นเพลงกระเทยเวลาเขาจะจับว่าใครเป็นกระเทยใครฟังแชร์ใครฟังกอเรียเกรเนอร์เนี่ยนั่นแหละมันเป็นเพลงชาติกระเทย
ทำไมอะ ก็อมฟัง อะไรวะฟังก็ผิด
แล้วตอนโอมฟังพวกเนี้ยโอมยืนตรงปะ
อะไรนะ
ยืนตรงปะ
อมนอนก็บอกแล้วอมฟังตอนนอน
ไม่ใช่แบบพอไปครับอยู่ออกมายืนตรงเลย เพลงชาติกระเทยไง
บอกว่านอนฟังตอนนอนนะฮะคุณกันกันบอกว่าเมื่ออะไรวะเนี่ย
เหรอ
อ๋อเมื่อก่อนดูช่อง3ช่อง7แต่ตอนนี้ไปดูช่อง GMM สนุกกว่าเยอะช่วงหลังๆอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของเรตติ้งเมื่อวานเนาะที่คุณแม่พูดกันไปเนาะ
อืม ค่ะ
คุณบีบารัสนะฮะโอ้ยคุณแม่
เช็ด
ปล่อยไปได้ อี
<laughs> เออ
น่าเกลียดมาก
ค่ะ
คุณบาบารัสนะบอกว่าอยากให้เร่งฉีดวัคซีนให้มากที่สุดก่อนเปิดประเทศเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอะไรเนี่ยค้าขายเงียบมากแพลตินัมเซ็นท่รัลเวิลด์คือตาย
ใช ผีหลอกผีหลอกเลยอย่าเดินไปเพื่อนบอกว่าโอ้พี่เต๋าเอ้ย มีแต่คนขายกับของไม่มีคนเดินเลยคนก็กลัว
คุณ BB99 บอกว่าไม่มีคำว่าเลือกไม่ได้ต้องเลือกข้างค่ะ
อืม
อันนี้เรื่องอะไรนะเรื่องของเมื่อวานเนาะ
เรื่อง ของว่าจะเลือกจะอยู่ประชาธิปไตยหรือว่าจะอยู่อนุรักษ์นิยมคนบางคนเขาก็เลือกในใจลูกเอ้ยเขาไม่สามารถจะพูดออกอากาศได้หนูต้องเห็นความ
อ๋อ หรือว่าอนุรักษ์นิยม แม่เรื่องในใจปะ
กูเลือกในใจ อืม
ทุกคนก็ต้องมีทางเลือกหมดเลยนะแม่เนาะ
เขามีทางเลือกแต่เขาอยู่ที่ว่าเขาจะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นแหละลูกเอ้ย
อ่ะนะไปดูนี่เลยดีกว่าเมื่อวานนี้กรณีออกโรงทนายนิด้าควงจั๊กจั่นลุยดำเนินคดีเอาผิดอาบีแล้วก็นกอุษณีย์บอกว่าไม่ยอมความกันใช่ไหมคุณแม่คุณณัฐวุฒิบอกว่านานมากเลยค่ะรอคำตัดสินอยากให้ได้รับโทษไวๆนะฮะต้องรอศาลเนาะนะฮะคุณอุ๋งอิงบอกว่าดิฉันว่าในวันที่เจอกันเนี่ยน่าจะพูดกันเคลียร์จบแล้วนะคะถึงเวลานั้นจั๊กจั่นคงมีความสุขลืมความทุกข์ไปแล้วนะฮะ
ก็เหมือนที่พี่เต๋าเล่าเรื่องหนิงไง
พี่หนิงใช่ไหม
ทีแรกก็โกรธใช่ไหมล่ะพอผ่านไปผ่านไปผ่านไปก็มีความรู้สึกว่าเหนื่อยว่ะโอ้ยเครียดว่ะ
กำลังจะพูดพอดี
สุดท้ายเห็นไหมล่ะก็กลับมาดีกัน
ครับคุณอาว่าบอกว่าทำไมนกดูไม่ค่อยรู้สึกอะไรเลยเหมือนมาทำให้มันจบๆไปจริงๆอ่ะลืมคนชื่อนี้ไปนานมากในวงการบันเทิง คุณฟองเบียร์บอกว่าอย่างนี้เนี่ยอาบีเขาจะทำงานอะไรอะคะชีวิตช่วงติดคดีจะทำอะไรได้
ก็ทำได้ค่ะทำได้ปกติ
คงไม่ได้เป็นผู้จัดการแล้วเนาะ
ไม่แน่ใจอ่ะ คนเรามันก็มีวิถีทางที่จะต้องทำของเขาไป
นะฮะคุณชิชิบอกว่าไม่เชื่อว่าไม่หักเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลาที่เป็นผู้จัดการทำอย่างกับมีนักแสดงในมือเยอะเหมือนผู้จัดการดังๆหลายคน
ค่ะ
แค่นี้ แม่มีคนถามเมื่อวานนี้ในคอมเมนต์ด้วยนะ
ว่า
บอกว่าถ้าอย่างนี้เองเนี่ยดาราเนี่ยเสียภาษีถูกป่ะแม่
ค่ะ
แล้วอย่างผู้จัดการล่ะเสียป่ะ
ผู้จัดการเสียค่ะ
เสียยังไงหรือเหมือนดาราเลยหลายคนสงสัยอันนี้โอมสงสัยด้วย
เขาจะ
เล่าให้ฟังหน่อย
ตั้งบริษัทขึ้นมาเป็นบริษัทรับงาน
เหมือนโมเดลลิ่งนี้ป่ะแม่
คล้ายๆอย่างนั้นแหละเป็นบริษัทอันนี้รับเฉพาะงานโฆษณา บริษัทอันนี้เฉพาะรับงานละคร บริษัทอันนี้รับเฉพาะงานอีเวนต์เขาจะตั้งบนบริษัทขึ้นมา
ครับ
นะคะเนี่ยแหละตั้งขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะเคยมีดาราคนหนึ่งเนี่ย ไม่ได้ตั้งเลยก็คือบ้านๆเลยมาเข้าวงการแต่เด็กๆแล้วก็สุดท้ายเนี่ยโดนเรียกเก็บภาษีย้อนหลัง
ครับ ย้อนหลังโอ้ย
เขาบอกเครียดหนักมาก
ใครอะแม่จำไม่ได้แต่
เธอไม่รู้จักหรอกมันไม่ได้เป็นข่าวไม่เก่า
เก่าแล้วนะ นี่เขียนใบนี้แม่
นี่แหละ
โอเค
นั่นแหละเขาจะตั้งเป็นบริษัทขึ้นมาแล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะให้ผู้จัดการเป็นคนรับ เขาเรียกว่า รับแทนดารา
ครับ
เช่น ก็อย่างที่บอกนะคะว่า สมมุติว่าโอมเป็นผู้จัดการดารา
ครับ
โอมรับมา 1.5 ล้านเงี้ยก็จ่ายเช็คเป็นชื่อโอมเดี๋ยวโอมเขาจัดการเรื่องภาษีเอง
อืมอืม อืม ครับ
แล้วโอมก็ไปแบ่งสรรปันส่วนแล้วดาราเขาก็จะหักส่วนต่างส่วนอะไรของเขาเองนั่นแหละ
อืม
ค่ะ
โอเคเป็นกันก็คือสรุปแล้วคือผู้จัดการที่ได้จะได้หลายล้านจะไม่หลายล้านก็โทนหักเหมือนกับดาราเหมือนกัน
บางทีผู้จัดการต้องมาดูแลเรื่องภาษีให้ดาราด้วยเขาต้องตั้งบริษัทขึ้นมาค่ะนะคะ
โอเคนะครับจบกันไปนะฮะเพราะหลายคนถามเข้ามาคุณแม่อธิบายกันไป
ใช่ค่ะหรือบางดาราบางคนก็ให้พ่อให้แม่รับแทน
ครับ
นะคะเหมือนขวัญสมัยก่อนเนี่ยคุณแม่เขาก็รับแทน
อ่า
แล้วก็ หลายๆคนก็ให้แม่ภายในครอบครัวรับแทนนะคะเขาก็ไม่ใช้ชื่อลูกรับแล้วก็โอนก็เป็นเงินในบัญชีในครอบครัวเขา
ครับ
นั่นแหละค่ะ
โอเคนะครับอันนี้คอมเมนต์หน้ามาของเรานะครับอย่าลืมนะคุณผู้ชมครับใครอยากจะ
นะคะ
ติดต่อโฆษณานะสำหรับแบรนด์ไหนสินค้าไหนลองโทรเข้ามาคุยได้เข้ามาคุยราคากันก่อนถูกมาก0
ค่ะ
9 0 0 8 9 9 9 9 5นะฮะแล้วก็ฝากช่อง BIGBEAR Channel ของเราไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ที่ TikTok นะครับที่ Big Bear Channel รวมถึงแฟนเพจ Facebook Instagram ไปกดไลค์กดแชร์กด Follow คอมเมนต์กันได้เลยนะครับอ่านทุกคอมเมนต์อ่านทุกข้อความนะจ๊ะ Big Bear Channel ครับ
วันนี้ เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนเดี๋ยวต้องพาโอมเนี่ยนะคะ
ไปไหน
ไปฟังวิทนีย์ฮุสตันกับไปฟังมารายแครี ก่อน
When you believe somehow the way.
สวัสดีค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ